เอาละครับ สหภาพยุโรปเพิ่งให้คำมั่นสัญญาครั้งประวัติศาสตร์กับยูเครนเลยนะครับ ซึ่งเป็นคำสัญญาที่อาจจะชี้ชะตาอนาคตของทั้งสองฝ่ายได้เลย วันนี้เราจะมาเจาะลึกไปพร้อม ๆ กันครับว่าคำมั่นสัญญานี้มันคืออะไรกันแน่ แล้วเดิมพันที่ว่ามันสูงขนาดไหน ยุโรปจะไม่ทอดทิ้งยูเครนคำพูดนี้นะครับ ไม่ใช่แค่คำพูดสวยๆนะครับ แต่มันคือแก่นเลย คือสาระสำคัญ ที่ส่งตรงมาจากการประชุมสุดยอดผู้นำ อี ยู ที่บรัสเซลส์ เป็นการส่งสัญญาณที่ชัดเจนมากๆว่า ยุโรปพร้อมจะยืนหยัดเคียงข้างยูเครนไปจนถึงที่สุด แล้วหัวใจหลักของคำประกาศนี้ก็คือแพ็กเกจความช่วยเหลือทางการเงินก้อนใหม่เนี่ยแหละครับ ที่ออกแบบมาเป็นพิเศษเลยนะ เพื่อค้ำจุนยูเครนในระยะยาว ยาวไปจนถึงปี สองพันยี่สิบเจ็ด เป็นอย่างน้อยเลยครับ แต่ก่อนที่เราจะไปลงลึกในรายละเอียดของความช่วยเหลือเนี่ยนะครับ เราต้องเข้าใจบริบทกันก่อนว่าทำไมคำมั่นสัญญานี้ถึงต้องเกิดขึ้นตอนนี้ สถานการณ์อะไรที่มันบีบคั้นให้ต้องมีการตัดสินใจครั้งใหญ่ขนาดนี้ คือต้องบอกว่ายูเครนกำลังเผชิญกับพายุหลายลูกที่ซัดเข้ามาพร้อมกันเลยครับ หนึ่งคือรัสเซียกลับมาถล่มโครงสร้างพื้นฐานด้านพลังงานอย่างหนักหน่วง สอง คือเศรษฐกิจของประเทศก็บอบช้ำอย่างหนักจากการเสียดินแดนอุตสาหกรรมไป แถมรายได้จากภาษีก็หดหายไปเยอะ และที่สำคัญเลยนะครับ การสนับสนุนจากสหรัฐอเมริกาก็เริ่มแกว่ง เริ่มไม่แน่นอน ทั้งหมดนี้เลยทำให้ทุกสายตาจับจ้องมาที่สหภาพยุโรป ในฐานะความหวังสุดท้าย แล้วที่นี้ อี ยู จะรับมือกับวิกฤตนี้ยังไงล่ะ คำตอบก็คือ ยุทธศาสตร์ สาม ส่วนนี้แหละครับ ที่อยู่ในแพ็กเกจความช่วยเหลือทางการเงินขนาดมหึมานี้ คือเงินก้อนนี้เนี่ยเขาไม่ได้ส่งไปแบบไม่มีทิศทางนะครับ แต่มันถูกแบ่งออกเป็น สาม ส่วนสำคัญเลย ส่วนแรกเลยก็คือการอัดฉีดงบประมาณโดยตรง เพื่อให้รัฐบาลยูเครนยังเดินหน้าต่อไปได้ ยังจ่ายเงินเดือนครูแพทย์ และก็เจ้าหน้าที่รัฐได้อยู่ ส่วนที่ สอง คือการลงทุนเพื่อฟื้นฟูโครงสร้างพื้นฐานที่จำเป็นมากๆ และส่วนสุดท้ายคือความช่วยเหลือฉุกเฉินสำหรับพื้นที่ที่โดนโจมตีครับ ทั้งหมดนี้ก็มีเป้าหมายเดียวกันเลย คือการรักษาเสถียรภาพของประเทศเอาไว้ให้ได้ เอาล่ะครับมาถึงประเด็นที่น่าจะเป็นหัวใจของความขัดแย้ง และเป็นเรื่องที่ถกเถียงกันดุเดือดที่สุดในสหภาพยุโรปตอนนี้เลย นั่นก็คือคำถามที่ว่า แล้วจะเอาเงินมาจากไหน คำถามนี้แหละครับ ที่เป็นชนวนของความขัดแย้งครั้งใหญ่เลย ภายในสหภาพยุโรป เพราะมันท้าทายทั้งหลักกฎหมายระหว่างประเทศ แล้วก็เสถียรภาพทางการเงินของยุโรปเองด้วย สองแสนล้านยูโร นี่คือตัวเลขมูลค่าทรัพย์สินของธนาคารกลางรัสเซียที่ถูกอายัดไว้ทั่วยุโรปนะครับ เป็นจำนวนเงินที่มหาศาลมากจริง ๆ มากพอที่จะเป็นแหล่งทุนหลักในการฟื้นฟูยูเครนได้สบายๆเลย เรื่องนี้ความเห็นใน อี ยู แตกเป็นสองขั้วชัดเจนเลยครับ ฝั่งหนึ่งเนี่ยนำโดยลิทัวเนียกับโปแลนด์ เขาก็ยืนยันว่าควรจะนำผลกำไรที่ได้จากทรัพย์สินเหล่านี้ มาใช้เพื่อบีบให้รัสเซียต้องรับผิดชอบความเสียหายที่ตัวเองก่อขึ้น แต่อีกฝั่งหนึ่งเลยนะครับนำโดยเบลเยียมกับฮังการี ก็กังวลว่า เฮ้ ถ้าทำแบบนั้นเนี่ย มันอาจจะขัดกับกฎหมายระหว่างประเทศหรือเปล่า แล้วมันจะไปสั่นคลอนเสถียรภาพทางการเงินของยุโรปเองไหม แล้วท่ามกลางข้อถกเถียงทางกฎหมายและการเงินเนี่ยนะครับคำพูดของประธานาธิบดีเซเลนสกี้ก็ได้เข้ามาเพิ่มมิติทางศีลธรรมและมนุษยธรรมที่มันทรงพลังมากๆเลย คือมันไม่ใช่แค่เรื่องของกฎหมายหรือการเงินอีกต่อไปแล้ว แต่กลายเป็นเรื่องของความยุติธรรมด้วย มาถึงส่วนสุดท้ายแล้วครับ เราจะขยายมุมมองให้กว้างขึ้นอีก เพราะว่าการตัดสินใจครั้งนี้ เดิมพันมันสูงกว่าแค่เรื่องเงินเยอะเลยครับ แต่มันเกี่ยวกับอนาคตของยุโรปทั้งทวีปเลยทีเดียว ความขัดแย้งภายในนี้ มันสะท้อนมุมมองที่ต่างกันสุดขั้วเลยครับ ฝั่งหนึ่งอย่างฮังการีหรือสโลวาเกีย เขาก็จะมองว่าตอนนี้เศรษฐกิจยุโรปก็ไม่ดี อี ยู ควรจะหันมาดูแลปัญหาปากท้องของคนในสหภาพก่อนไหม แต่อีกฝั่งหนึ่งเลยนำโดยฝรั่งเศสกับเยอรมนีก็โต้กลับมาว่า นี่มันไม่ใช่ค่าใช้จ่ายนะ แต่มันคือการลงทุนเพื่อความมั่นคงของยุโรปเอง เพราะถ้าหากยูเครนล้มลงเมื่อไหร่ ภัยคุกคามมันจะมาประชิดหน้าประตูบ้านของยุโรปทันที คำพูดของประธานาธิบดีมาครงนี่ตอกย้ำมุมมองเชิงยุทธศาสตร์นี้ได้ชัดเจนมากเลยครับว่าการช่วยเหลือยูเครน ก็คือการป้องกันอนาคตของยุโรปเองโดยตรงนั่นแหละ สิ่งที่เรากำลังได้เห็นกันอยู่นี่นะครับ มันคือการเปลี่ยนแปลงทางภูมิรัฐศาสตร์ครั้งสำคัญเลย คือพอการสนับสนุนจากฝั่งสหรัฐอเมริกาเริ่มไม่แน่นอนเหมือนเดิม ยุโรปก็เลยเหมือนถูกสถานการณ์บีบให้ต้องก้าวขึ้นมาเป็นเสาหลักด้านความมั่นคงของตัวเอง เพื่อค้ำจุนยูเครน แล้วก็เพื่อปกป้องทวีปของตัวเองด้วย และนี่ก็คือคำถามสำคัญที่ยังไม่มีใครให้คำตอบได้ครับ ยุโรปได้วางเดิมพันครั้งใหญ่ไปแล้ว แต่คำมั่นสัญญานี้จะแข็งแกร่งพอที่จะเปลี่ยนแปลงอนาคตของยูเครน และของตัวยุโรปเองได้หรือเปล่า เรื่องนี้คงมีแต่เวลาเท่านั้นครับที่จะบอกเราได้